ไม่ได้เจอกันสักพักค่ะสนไว้ยุ่งมากค่ะ ก็ไปงานของ World Childhood ค่ะ กลับมาที่เรื่องสัญญาณคลื่นไฟฟ้าสมอง ในการควบคุมสมอง การหายใจ แนวคิด และอารมณ์ของเรา ก็จะสังเกตว่าความถี่ของสมองจะไปจากระดับ High Beta หรือ Beta ลงไปที่ระดับ Alpha ค่ะ ซึ่งเป็นระดับที่เราสามารถฝึกอบรมเปลี่ยนนิสัย ระดับ Theta ก็เป็นระดับจินตนาการและสะกดจิต จากนั้นก็ความถี่ช้าลงลงไปที่ Delta Delta ก็เป็นระดับที่ช่วยให้ร่างกายเราฟื้นฟูได้ค่ะ จากนี้เราก็จะกระโดดขึ้นไปที่ความถี่ที่เร็วมากค่ะ ที่เราเรียกว่าแกมมา ในความถี่ของแกมมาก็จะเห็นว่าความถี่ไม่ใช่แค่เร็วมากแต่มันก็จะเป็นความถี่สอดคล้องและออกเสียงถูกไหม ความถี่สอดคล้อง ความถี่สอดคล้องและเป็นระเบียบ ในระดับแกมมานี้เราเรียกว่าในระดับแกมมานี้เราก็จะเห็นว่ามี magic ค่ะ ระดับแกมมาเป็นระดับที่อยู่เหนือระดับสติปกติค่ะ เรียกว่า super consciousness และ super awareness ค่ะ ในแกมมาเรารู้สึกว่ามีความสุขมาก มี ecstasy เหรอ โทษที ecstasy เหรอ ความปีติ <laughs> ความปีติยินดีสุด ความปีติยินดีสุดๆ ความปีติยินดีสุดๆ ตามการอธิบายและการศึกษาของ ดอกเตอร์ Joe Dispenza เวลาเราอยู่ในระดับแกมมา เราอยู่ในสภาพที่เราสามารถสร้างโลกภายนอกของเราเองจากโลกภายใน เราสามารถ create our own reality สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม ไป search คำว่า ดอกเตอร์ Joe Dispenza บวกกับคำว่า Gamma พอดูคลิปและ testimonials ของคนที่ไปเรียนกับดรโจต่างๆ ก็จะเห็นว่ามีเรื่องที่แบบไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นเยอะมากค่ะ เวลาคนฝึกวิธีเข้าไปนั่งสมาธิไปถึงระดับแกมมาค่ะ It really is amazing what we can do.